ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง 4 เพชรบุรีเคเบิลทีวีในช่วงแรกเวลา 18:30 น.ช่วงต่อไปเวลา 1 นาฬิกา 6 นาฬิกา และ 13 นาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pctv2018
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ 2 ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 1-3 ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ 2,000 บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2 ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน 2 ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง 2 ชุด รูปถ่าย 1.5 นิ้วจำนวน 2 รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-401-771-2 และ 032-425-015 อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย PS House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่จังหวัดเพชรบุรีหารือเชิงรุกทุกฝ่าย เร่งแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 กลุ่มเสี่ยงในโรงงานเขาย้อย และเตรียมความพร้อมหาสถานที่รองรับ เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นายภัคพงษ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประชุมณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายภัคพงษ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยถึงความรู้สึกว่ามีความเป็นห่วงประชาชนที่สุด หารือเชิงรุกทุกฝ่ายรวมถึงผู้ใช้แรงงาน ติดตามเข้มข้นเร่งแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 กลุ่มเสี่ยงในโรงงานเขาย้อย เตรียมความพร้อมหาสถานที่รองรับเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อและกักตัวผู้มีความเสี่ยงสูง หากผลตรวจพบมีผู้ติดเชื้อ ซึ่งขณะนี้ทีมสอบสวนโรคยังคงดำเนินการตรวจเชิงรุก เร่งคัดกรองทุกคน ซึ่งถ้าหากเจอจะต้องเข้าสู่สถานพยาบาลเข้ารับการรักษา หรือเข้าการกักกันตัวสำหรับผู้มีความเสี่ยงสูง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจะมีการควบคุมเข้มทุกมาตรการของโควิด -19 ในโรงงาน และจะเปิดสถานที่กักตัวภายในโรงงาน ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อไปดำเนินการตรวจสอบให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามมาตรฐาน Local Quarantine และเตรียมความพร้อมไว้หลายแห่ง เพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัวหากพบยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สำหรับยอดที่ส่งตรวจของผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคมีจำนวน 3,502 ราย ไม่พบเชื้อ 2,987 ราย รวมผู้ติดเชื้อสะสม 602 ราย รักษาหายแล้ว 458 ราย และยังคงรักษาอยู่ 140 ราย ซึ่งกำลังทยอยหาย นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้แสดงความห่วงใยถึงบุคคลกลุ่มเสี่ยง ให้ได้ไปลงทะเบียนเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้มีภาวะป่วยเรื้อรัง ผู้ประกันตนมาตรา 33 ตื่นตัวขานรับนโยบายรัฐบาล ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 ถึง 80% จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบัน ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานถึงเหตุการณ์ดังกล่าว เนื่องจากในแต่ละวันมีอัตราการติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จึงได้มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานเร่งบูรณาการทำงานในการตรวจโควิด -19 เชิงรุก ควบคู่ไปกับการฉีดวัคซีน เพื่อให้กลุ่มเสี่ยงมากที่สุดก่อนตามลำดับกระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมเร่งสำรวจความต้องการการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในสถานประกอบการที่มีอยู่จำนวน 11 ล้านคน ซึ่งเหตุผลในการสำรวจในครั้งนี้เพื่อทำให้ทราบข้อมูลตัวเลขที่แท้จริง ว่าผู้ประกันตนต้องการฉีดวัคซีนทั้งหมดจำนวนเท่าใด และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แก่แรงงานในสถานประกอบการให้ได้ 70% ขึ้นไป เนื่องจากหากให้ลูกจ้างลงทะเบียนเอง นายจ้างจะไม่สามารถรู้ข้อมูลว่าลูกจ้างในสถานประกอบการฉีดวัคซีนไปแล้วเท่าใด เมื่อข้อมูลการฉีดวัคซีนของลูกจ้างในสถานประกอบการเดียวกัน รวมกันไม่ถึง 70% จะทำให้ไม่สามารถเกิดการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ ซึ่งจะส่งผลในภาพรวม ให้สามารถเร่งควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ นายสุชาติกล่าวต่อว่าสำหรับแผนการกระจายวัคซีนไปให้ผู้ประกันตนในสถานประกอบการนั้น ขณะนี้ระบบ e-service บนเว็บไซต์ www.sso.go.th ของสำนักงานประกันสังคม มีข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวนประมาณ 11 ล้านคน ได้ส่งข้อมูลมาแล้วประมาณ 6.5 ล้านคน ซึ่งผู้ประกันตนส่วนใหญ่ 80% ต้องการฉีดวัคซีน ที่เหลืออีก 20% ไม่ต้องการฉีดวัคซีนโดยกระทรวงแรงงานจะส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับวัคซีน ในอันที่จริงกระทรวงแรงงานมีความพร้อมในการที่จะรับวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุข มาดำเนินการฉีดให้กับผู้ประกันตนเองในสถานประกอบการ โดยเรามีทีมหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลเครือข่ายประกันสังคม ที่มีศักยภาพเพียงพอ ดังนั้นเราคิดว่ากระทรวงแรงงานมีความพร้อมที่จะรับวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อมาดำเนินการฉีดให้กับแรงงานในสถานประกอบการเองได้ในทันทีสว.ประดิษฐ์เดินหน้าส่งต่อความห่วงใยให้ทีมแพทย์รักษาผู้ป่วยโควิด -19 โดยมอบชุด PPE ให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบุรี เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นายประดิษฐ์เหลืองอร่ามสมาชิกวุฒิสภาส่งมอบชุดอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลหรือ PPE จำนวน 200 ชุดให้แก่นายแพทย์เกรียงศักดิ์คำอิ่มผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีและอีก 100 ชุดมอบให้แพทย์หญิงปิยนุชศรีสุคนผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านลาดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในสังกัดเพื่อใช้ปฏิบัติหน้าที่ลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อโรคในขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นายประดิษฐ์เหลืองอร่ามสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าขอแสดงความห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะแพทย์และพยาบาลทุกท่านที่ได้ทำหน้าที่ไปรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ขอให้ทุกคนมีขวัญกำลังใจและมีความปลอดภัยในวันนี้เรามีชุด PPE มาให้ส่วนหนึ่งจะทำให้ทุกท่านมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและขอให้กำลังใจทุกคนในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครั้งนี้ขอให้พวกเราสู้อย่างเต็มที่เพื่อประชาชนและผู้ป่วยให้หายจากโรคโควิด -19 และให้จังหวัดเพชรบุรีไม่มีผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อโควิด -19 ต่อไปในอนาคต นายประดิษฐ์กล่าวต่อไปว่าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้นำชุด PPE มามอบให้กับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจำนวน 400 ชุดและเพิ่มอีก 200 ชุดในวันนี้เพื่อให้เพียงพอต่อบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องทุกคนอีกทั้งยังมอบชุด PPE กระจายไปในส่วนของอำเภอด้วยเช่นโรงพยาบาลบ้านลาดจำนวน 100 ชุดซึ่งมีดร.ศิรินา ปวโรรานวิทยาสมาชิกวุฒิสภาร่วมสนับสนุนอย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักทุ่มเทแรงกายแรงใจและเสียสละเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19
บันทึกในอดีต วันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2517 มีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ภายใต้โครงการ Smearing Banda ที่ประเทศอินเดีย ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้อินเดียก้าวขึ้นเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศที่ 6 ผู้มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง
ปิดท้ายข่าวกันที่จังหวัดเพชรบุรียกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และการเชื่อมโยงตลาดหวังยกระดับรายได้เกษตรกรสร้างความมั่นคงและพึ่งพาตนเองได้ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นางวันเพ็ญ มังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและคณะกรรมการร่วมประชุมการบริหารโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดระดับจังหวัดณ ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนางวันเพ็ญ มังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยถึงโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดว่าเพื่อฟื้นฟูแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากผลกระทบความเดือดร้อนของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องชาวบ้านเกษตรกรด้วยการช่วยเยียวยาต่อยอดกลุ่มแปลงใหญ่โดยส่งเสริมเงินอุดหนุนให้เกษตรกรเพิ่มมาตรฐานการผลิตด้วยการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาพัฒนาศักยภาพในการบริหารจัดการนาแปลงใหญ่ที่สมาชิกจะร่วมกันขับเคลื่อนช่วยยกระดับรายได้ให้เกษตรกรสร้างความมั่นคงให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการขอรับการสนับสนุนงบประมาณอุดหนุนของกลุ่มแปลงใหญ่ขอให้คำนึงถึงความคุ้มค่าให้มากที่สุดและต่อยอดผลผลิตให้ก้าวสู่ระบบมาตรฐานสากลมีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้สามารถเข้าสู่ตลาดออนไลน์ออฟไลน์พร้อมมีศูนย์กระจายผลผลิตเป็นสินค้ามีคุณภาพมีความน่าเชื่อถือในตลาดการค้าใหญ่ต่อไปสำหรับจังหวัดเพชรบุรีเกษตรกรส่วนใหญ่ขอยกระดับแปลงใหญ่ข้าวแปลงใหญ่โคขุนโคเนื้อแปลงใหญ่หญ้าเนเปียและแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง ช่วงนี้ชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวีหมายเลขโทรศัพท์ 032-425-666 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ 12 หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ 13 ฝ่ายบัญชีต่อ 14 ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ 18 หรือที่สายด่วน 083-062-5529
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ 2 ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 1-3 ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ 2,000 บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2 ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน 2 ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง 2 ชุด รูปถ่าย 1.5 นิ้วจำนวน 2 รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-401-771-2 และ 032-425-015 อยากให้บุตรหลานเป็นคนดีมีความรู้ควบคู่คุณธรรมต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ดสาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป 500 เมตร 032-473-475 และ 083-441-4242 PS House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ 450 บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง 200 บาท จากราคาปกติ 250 บาท PS House ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ 500 เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-473-475 และ 088-659-3638 คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ PS House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pptv2018 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่2บัญชีที่2เนี่ยนะคะจะมีเพียง3อาชีพแต่3อาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมด10ประเทศ10ประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน EEC เนี่ยมีทั้งหมด7อาชีพ8อาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ7+1คำว่า7+1ก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็น10อาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ย3อาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง MRA ระหว่าง10ประเทศก็คือ มี3อาชีพ1เป็นบัญชี บัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐาน1 2 3 4เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของ10อาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของ10ประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้ง3สถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะมีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจนดังนั้นและมีข้อตกลงของ10ประเทศซึ่ง10ประเทศยอมรับแล้วแล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้ง3วิชาชีพจึงกำหนดไว้ให้10ประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจาก10ประเทศนี้ที่เป็น EEC นะคะ ค่ะตอนนี้เรามาบัญชีที่3บัญชีที่3เนี่ยมีเพียง8อาชีพ8อาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ เราเคยสงวนไว้ ให้คนไทย อย่างเช่นอาชีพเกษตรกรรม กสิกรรมตรงนี้จะเป็นการเกษตรปศุสัตว์เดิมใช้คำว่าเกษตรปศุสัตว์แสดงว่ามีทั้งเกษตรมีทั้งเลี้ยงสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์การทำประมงการทำป่าไม้การปลูกข้าวเมื่อก่อนการปลูกข้าวทั้งหมดพวกนี้เราจะไม่ให้ต่างด้าวเนี่ยมาแตะเราเลยเพราะเดี๋ยวเขายึดครองข้าวเราเราจะไม่มีข้าวกิน แต่ณตอนนี้เขามีการให้ แต่มีเงื่อนไขไม่ใช่ว่าเขาจะไปปลูกข้าวจ้างพม่าไปปลูกข้าวจ้างอะไรปลูกข้าวอย่างเงี้ยคือถามว่าทำได้ไหมเขาก็มีของเขาพม่าก็มีข้าวลาวก็มีข้าวเขมรก็ปลูกข้าวเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือเอาสามารถเอาเขามาเป็นแรงงานได้ จึงให้เป็นอาชีพห้ามแบบมีเงื่อนไขกรรมกรเดิมก็สามารถมาทำประมงได้เมื่อก่อนเดิมประมงไม่ให้กรรมกรเดิมก็สามารถมาปลูกข้าวได้มาเป็นเกษตรกรรมได้มาเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์อะไรได้นะตรงนี้เราสามารถจ้างได้ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานก่อสร้าง เมื่อก่อนเดิมงานก่อสร้างเนี่ยเราไม่ให้เพราะอะไรคะเพราะงานก่อวงกบ งานฉาบปูนทั้งหลายเนี่ยเราถือว่าเป็นงานที่สงวนไว้ให้กับคนไทยแต่พอถึงเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยงานก่อสร้างรู้ไหมคะว่าคนไทยไม่ทำเพราะเป็นงานอะไรคะเป็นงานนั่งงานยืนงานแบกงานหามงานฉาบนั่งยองยองฉาบอยู่นั่นแหละก่ออิฐทีละก้อนก้อนขึ้นมาซึ่งมันเป็นงานที่เป็นงานยากสำหรับคนไทยคนไทยเราเรียนยืนคุมครับเป็นวิศวกรเป็นช่างโยธาเป็นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าตัวเองยกระดับขึ้นมาแล้วแล้วก็มาคุมงานก่อสร้างที่เขาก่อสร้างแทนเพราะงานก่อสร้างจึงเป็นงานที่ ให้แต่มีเงื่อนไขนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำผ้าห่มการทำผ้าห่มจริงๆและการทำผ้าห่มหรือทำที่นอนเขาก็ให้ได้หรืองานทำมีดงานทำรองเท้าจริงๆเราก็ให้ต่างด้าวช่วยกันเย็บอยู่แล้วล่ะในโรงงานทั้งหมดมีไทยครึ่งหนึ่งต่างด้าวครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีงานอะไรคะงานในเรื่องของการทำหมวกเนี่ยคือเขาก็ให้ทำได้เพราะอะไรอ่ะหมวกเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยใส่แล้วมันมีปัญหานะคะเครื่องแต่งกายอีกนะเครื่องแต่งกายอีกเครื่องแต่งกายเห็นไหมคะในโรงงานต่างๆที่เย็บเสื้อผ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ย คนต่างด้าวทั้งนั้นแหละค่ะเราไปดูเนี่ยเขาเย็บกันแข่งกันเลยเป็นสีเขียวสีแดงนะคะแล้วก็ในเงินของงานเครื่องปั้นดินเผาอย่างเช่นของราชบุรีปั้นโอ่งปั้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาจะเพียงได้แค่ผสมดินทำนวดดินนวดอะไรไว้ให้เราแต่เวลาที่ยกไปเผายกอะไรเงี้ยอันนี้คือของเขาแต่เมื่อไหร่ที่เราปั้นจนเป็นตูเป็นโอ่งเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะสงวนไว้แต่ตอนนี้เราให้นะคะ แต่ให้แบบมีเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะรู้ว่าการมีเงื่อนไขคืออะไรบ้างมันจะไปอยู่ในบัญชีที่4เพราะเดิมแล้วเนี่ยเขาอยู่ในบัญชีที่4แล้วแต่เขาต้องเปลี่ยนมาเป็นบัญชีที่3เปลี่ยนอย่างไรทำยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ